สำหรับแรงบันดาลใจนะครับที่เลือกเป็นครูนะครับอันดับแรกก็คือมีคุณลุงและก็คุณป้าเนี่ยเป็นคุณครูอยู่ด้วยนะครับ ประการสำคัญก็คือผมมีไอดอลนะครับก็คือคุณครูที่ปรึกษาผมนะครับสมัยที่ผมเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษานะครับมีคุณครูอยู่ท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณครูถงนะครับทัศนโกวิทนะครับท่านก็เป็นแม่แบบให้กับผมนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมจะลืมเสียไม่ได้เลยก็คือคุณครูโกวิทชูมณีนะครับโรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลนะครับที่เป็นแม่แบบให้กับผมในการที่ผมตัดสินใจเลือกเข้ามาสู่อาชีพครูครับ ก็ก็ก็ตอบได้เลยว่าคิดถูกแล้วนะครับที่เลือกเป็นครูนะครับ ในกรอบแรกแต่ว่าในในในช่วงแรกที่ผมลงมาบรรจุนะครับที่อำเภอเกาะยาวเนี่ยยอมรับว่ามาด้วยไม่ไม่อยากจะมานะครับไม่อยากจะมาเป็นครูที่เกาะยาววิทยานะครับแต่ว่าเมื่ออยู่มาและก็ย้อนมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับเพราะฉะนั้นกล้าพูดได้เลยว่าคิดถูกแล้วนะครับคิดถูกแล้วที่ที่ตัวเองตัดสินใจนะครับเลือกเป็นครูที่โรงเรียนเกาะยาววิทยาเป็นครั้งแรกเพราะว่าหนึ่งด้วยความลำบากนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับน้ำประปาไม่คล่องทำให้ผมได้มีองค์ความรู้ในเรื่องของระบบไฟฟ้าประปานะครับสิ่งแวดล้อมนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเกาะยาววิทยาก็ถือว่าเป็นการสร้างบทเรียนให้กับผมนะมาใช้จนถึงปัจจุบันครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะย้อนกลับไปบอกตัวเองว่าจากสิ่งที่ผมไม่อยากจะลงนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับก็การที่ตัดสินใจลงไปบรรจุที่เกาะยาววิทยานะครับก็คิดว่าคิดถูกแล้วครับ ก็ตอบได้เลยนะครับว่าอันดับแรกเลยก็คือเพื่อนร่วมงานครับผมถือว่าผมมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมากถัดมาก็คือสิ่งที่ผมจะคิดถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือลูกศิษย์ลูกหานะครับทุกรุ่นที่ผมได้มาสัมผัสด้วยถือว่านักเรียนโรงเรียนทับปุดวิทยาทุกๆคนนะครับยังเป็นคนที่น่ารักยังว่านอนสอนให้นะครับยังพูดคุยกันได้อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เกเรออกนอกกรอบไปบ้างแต่ก็คิดว่าด้วยการที่เรามีความจริงใจต่อลูกๆนะครับลูกๆก็จะมีความจริงใจต่อเรานะครับนั่นคือความมั่นใจของผมนะตัวที่สามครับผมมองว่าสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนทับปุดวิทยานะครับทุกๆด้านนะครับนะมีความพร้อมทำให้คิดถึงบรรยากาศนะครับที่ผมอยู่ที่นี่นะไม่ว่าการที่ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้ผมดูแลสวนปาล์มน้ำมันนะครับพื้นที่โดยรอบนะที่ผมรับผิดชอบในเรื่องของอาคารสถานที่และก็งานวิชาการก็คิดว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่สร้างความประทับใจให้ผมตลอดไปนะครับนี่คือความมุ่งมั่นที่ผมคิดว่าผมจะไม่มีวันลืมทับปุดวิทยาครับ ผมก็อยากให้ ลูกๆทุกคนนะครับเป็นคนตั้งใจเรียนนะครับมีวินัยนะครับความรับผิดชอบเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลูกๆได้ปฏิบัติตัวนี้นะครับแล้วก็ผมพูดอยู่หลายครั้งว่าถ้าเราคิดบวกคิดดีนะครับแล้วก็สนใจเรียนตั้งใจเรียนนะครับฝึกฝนอย่างจริงจังนะครับลูกๆก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับผลสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีความตั้งใจก่อนนะครับนะตั้งใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นกับตัวเองนะเข้ามาเรียนรู้นะที่เป็นห่วงก็คืออยากให้ค้นหาตัวเองให้เจอตั้งแต่ตอนที่เรียนนะครับว่าตัวเองถนัดอะไรนะครับความถนัดของตัวเองเนี่ยมันจะช่วยเราเนี่ยเป็นใบเบิกทางแรกนะครับในการที่เราจะก้าวไปสู่อาชีพนะครับเพราะทุกคนมาเรียนเพื่ออะไรครับก็เพื่อจะไปประกอบอาชีพนะเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูพ่อแม่นะลูกในอนาคตนั่นก็คือเป้าหมายนะของการเรียนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจจริงนะครับผมก็เชื่อว่าลูกๆทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ครับนะนี่ก็คือความในใจที่อยากจะพูดกับลูกๆแล้วก็พูดหลายครั้งแล้วนะในหลายเวทีด้วยกันของเรียนทับปุดวิทยานะครับนี่คือสิ่งที่อยากเห็นนะครับแล้วก็คงจะได้เห็นลูกๆประสบความสำเร็จทุกคนครับ ครับสำหรับ คำถามข้อนี้นะครับก็ให้สั้นๆนะครับเพราะเป็นคติพจน์ก็คือเรียนให้รู้ลึกแล้วก็ปฏิบัติให้รู้จริงครับผมเชื่อว่าถ้าลูกๆทำได้ตามนี้นะครับทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ เนื่องในวาระการเกษียณนะครับของท่านรองเจษฎากับผมขอให้ท่านมีความสุขที่ได้อยู่กับลูกหลานนะครับและได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักครับผม
ขอให้ชีวิตหลังเกษียณเต็มไปด้วยความสงบสุขและประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังนะครับ
ขอให้ท่านรองเจษฎาเกษียณอย่างมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง และได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ขอให้รองเจษฎานะคะพบกับความสุขความสงบในชีวิตหลังเกษียณนะคะ และมีสุขภาพที่แข็งแรงไปเสมอนะคะ
ขอให้ท่านรองพบกับช่วงเวลาที่ดีหลังจากเกษียณ สุขภาพแข็งแรง และมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ขอให้รองเกษียณอย่างมีความสุข และได้ทำในสิ่งที่รักตามใจปรารถนาค่ะ